มันเป็นยังไง อุ้ย
เจอป่ะเจอป่ะ
โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหน spawn เหรอ
creeper
creeper
ระเบิดหลังน้องแตกเลย เราทำ
ใส่เกาะใส่เกาะยังใส่เกาะยัง ไทยอยู่ไหนเนี่ย ที่ไทยใช่ปะเนี่ย
ครับ
แล้วของอะ
ของหายไปหมดเลย
ของอยู่ในนี้เฮ้ยตัวเล็กอีกแล้ว ไอ้เตี้ยอีกแล้วไอ้เตี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ไทยอุ้ยอุ้ยรอดรอด
น้องช่วยน้องด้วยเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว เอา ตายเฉยเลย อุ้ยหลังโอ้โห
น้องเป็นขบวนเลยดีกว่า
ใส่เกาะก็แล้วไม่รู้แล้ว ไทยรีบเกิดเร็วไทยรีบเกิดไทยรีบมา
น้องกำลังวิ่งไป
กูใส่เต็มยศเลย
วิ่ง วิ่งบวกกันโลทับกับแล้ว
กูใส่เต็มยศเลยแล้วท็อตก็ไม่มี ไปเบสเก็บของของไทยก่อนแล้วกัน
เก็บเลย
เออนี่ไงท็อต โอ้โห จังหวะนี้นะฮะ
ได้มา
เราเจอสปาวและ ชุดเกาะแม่งเยอะชิบหาย ตกเต็มเลยไทยรีบมาเร็วรีบมา อย่าเพิ่งสู้กลับมาเอาของก่อน
น้องกำลังจะไปเอา
พี่เบสรู้แล้วจะทำยังไง กั้นห้องแม่งเลยชอบมากดีนัก
เอาเป็น ตีปั้มเลย
โอ้วิ่งไปวิ่งไป อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาดาบ อ่ะไปดาบแล้ว
กันแล้วกันแล้วมาไม่ได้ เอานี่นี่นี่เอาของไปอย่าเพิ่งออกไปสู้ ดูด้วยมองมันด้วย enchant ขอใส่ enchant แล้วกัน ใส่ชุดใส่ทองก็ได้ เอาแบ่งๆของกันไปเร็วมันเยอะมากเลย ไม่ต้องห่วงเราทำที่ปั๊มแน่แต่ตอนนี้อันตรายมาก จุดไปเหลือขาดอะไรหมวกเหรอ หมวก
หมวกจะได้ครบเซต
เอาเอา enchant ไป ห้ามตายนะมึง
โอเค
ตอนนี้ดีนะกั้นห้องทันมันอยู่ข้างนอกนะเว้ยใจเย็น ใจเย็นๆมันเยอะมากเลย ใจเย็น มีหิมะด้วยเนี่ย เรากั้นไว้ กั้นไว้
โอ้ยเหนื่อยมาก
เราตายกันแบบเยอะมากนะฮะกว่าจะวิ่งมาถึงเนี่ยตายไปสามสี่รอบตีกันเองอีก ในนั้นมีอะไรปะ
มีแต่เล็กข้างล่าง
โอเคตันโอ้โหดีมาก จะได้ไม่ต้องพะวงหลังว่าต้องมีอะไรมาหลอยหลัง
เลย ขอ ขอไม้แล้วก็หิน
เอา ตัวคราฟไหม
ครับ
อ่ะหินขุดเองเลย pickaxe ไปเลยปะอ่ะ เดี๋ยวพี่คราฟใหม่
ย้ายห้องก่อน
เราจำได้ทางออกเราเจาะขึ้นไปก็ได้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเราต้องทำทางออกใหม่ ตอนนี้สปาวมันหนักหน่วงมาก มันเยอะมากซอมบี้ นี่ไงไทย เราทำทางออกได้แล้วนี่นี่
แล้วมันก็เชื่อมต่อกับทางที่ซอมบี้เลย
ใช่ อย่าเพิ่งลงไปนะ บอกแล้ว อย่าเพิ่งลงไป
ทำทางเยอะมา
มันอยู่ไหนวะ เอ้า ซอมบี้หายไปไหนอะ
พี่แม่มีลูกธนูก่อน
ไม่มี ไม่มี
ลูกจะได้ยิงซอมบี้นำโชค
มี มีมีมีหกอัน อ่ะ มาเอาดิ
ธนูน้องนี่
มาเอานี่ มาเอานี่ นี่
ยิงซอมบี้นำโชคกัน
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน อุ้ย เฮ้ย เลือดเต็มไหมน่ะ
เต็ม
ฟันไปแล้ว ฟันไปหนึ่งที ฟันหนึ่งที สองทีแล้ว ฟันไปสองทีแล้ว สามแล้ว ตายแล้ว
ฟันซอมบี้สามทีตายเฮ้ยปิดปิดรูตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดไป ปิดเลย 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 ปิดตรงนั้นเลย ปิดหน้ามันเลย เออ ปิด ปิด
โอเค
โอเคปลอดภัยละ
เรียบร้อย
มันไง ร้องแวละ แวละ เดี๋ยวเราค่อยเจาะทางใหม่ ทะลุไปหามัน เราจะต้องเจาะทะลุไปทางนี้ แล้วเราเล่นระดับยากด้วยไง มันเลยตีแรง แล้วถึก เอ้ย อย่าเจาะทางนั้นนะเว้ย ทำอะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว
ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วมา ได้ยินเสียงไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว
ตายแล้ว
อุ้ย มาทางนี้ดิ เอ๊ะ
จอรูข้างบนรูเดียวก็ได้
ทำไมมันไม่ทะลุหามันสักที เฮ้ย นี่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 ทางนี้ทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เสียงแบบคำรามมาก โอ้โห ไอ้จิ๋ว โดดข้ามมานะเว้ย เยอะมาก เยอะมากเลย อุ้ย ทาย โอ้โห เยอะมาก
ภาคเลเวล
ปั๊ม แต่เราเอาของไม่ได้ไง ทุบ ทุบ มันฆ่ามัน ฟันมันให้ตาย เราต้องทำที่ปั๊มอย่างแบบ ด่วนๆน่ะ ต้องปักสปาวไว้ที่ต้องปักไม่ใช่ปักสปาวดิเฮ้ย ปักท็อตไว้ที่สปาวมันไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก่อนถอยก่อนดิเฮ้ยจะลงไปทำไม สปาวมันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ข้างในปะ
นี่ไงเก็บของได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกิดข้างใน
ดูของนั่น
เออเออฟันไปฟันไปอย่าบ่น
อุ้ย
เป็นไงเป็นไงล่ะ เฮ้ยเจอหินสปาวแล้วโอ้โห ตอนนี้ลักลอบเข้ามาในสปาวมันได้แล้วเว้ย เดี๋ยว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 โอ้โหตกไปกูตายแน่นอนเลยครับ หนีหนีไม่ต้องมาจุ้งตรงนี้เลยไปไปไปปั๊มอะไรของมันไปปักไฟก่อน อย่าอย่ายุ่งกับกูครับ อย่าอย่าเดี๋ยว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  กลัวตกวะเฮ้ย ตกก็ยุ่งเลยไง ปักไฟยังไม่ได้ด้วยต้องลงไปอีกสักบล็อกนึงอ่ะ กลัวโดนตกขาชิบหาย
เอ๊ะ เด็กจิวบีโก้
ออกมากินอาหารนี่ไม่มีอาหารเหรอ กระตุกไอ้สัส ถอยไปก่อนไทยถอยไปก่อนใจเย็นๆ ฟื้นฟูพลังก่อน โคตรเยอะเลย ตกเต็มเลยเหรอ โอ้ยปักตรงปักตรง โอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตา ตัวเล็ก อือปักไปแล้ว
เก็บของ
โอ้มันก็ยังเกิดอยู่ดีเว้ยเกิดในมุมมืด ปักปักให้แม่งให้หมด ปักปักไม่ถึง
มันกำลังปั้มเลเวลอยู่
ปั๊มไปปั๊มไปชอบก็ปั๊มไป อย่าอย่ายุ่ง อย่ายุ่ง มันปักบนสปาวได้ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่เบ๊
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ดาบเล็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายยังมุมมืดเลย ยิงได้ยิงได้ หมดสักทีเธอโอ้โหแม่งเกิดเรื่อยๆ
อุ้ยไอตัวถือดาบเล็กนี่โหดจุงเบย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ตุกอะไรวะ มันปักบนสปาวไม่ได้เหรอ ทอสมันปักได้นี่
ได้ ปักข้างๆบนสเปา
ปักบนสปาวไม่ได้เหรอ กูเล่นในคอมทำไมกูปักได้วะ
ในคอมมันเหมือนกับใน พี ซี ก่อน อุ้ย
ก็พีสินั่นไงตกตก
นาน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 
ตกตายตายแน่ ตาย ช่วยอยู่ช่วยอยู่วิ่งนี่วิ่งมาทางพี่เบสนี่ วิ่งมาทางพี่วิ่งมาทางพี่เออจะได้ฟันถึง เอาวิ่งไปไหนแล้ววันนั้นน่ะเฮ้ย
โอ้ โห
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
โอ้ น้องกำลังพยายามวิ่งอยู่แต่ว่ามันตอนตอน
วิ่งกลับมาในสปาว ตายมึงตาย ตายเลย โอเค เกิดใหม่ดิรีบเกิดใหม่
มาได้ น้องเอาเกิดอยู่
โอ้ขนาดปักไฟแล้วมึงก็ยังเกิดกันได้อยู่ รู้ละไทยทำไง ปิดรู
เดี๋ยวน้องไปเอาของก่อนห้ามัน
ปิดรู
จะจะทนบ่ไหว
กูก็น่าจะคิดได้ตั้งแต่แรกต้องปิดรูมันนะ จะเล่นเกียนละเราจะเล่นเกียนกับมันละ ไม่ถึงโอ้ยมือก็สั้น กูได้แล้วเว้ย สบายกูละไทยเอ้ยกูเรียบร้อยละมันจะออกไปทำลายเราไม่ได้ แต่แม่งก็ยังเกิดได้อยู่ดี ปึ๊บ ไว้เจอกัน สัตว์เอ้ย โหนี่ของไทยปะเนี่ยโอ้โห
โพชั่นสามโพชั่นสอง
ของเต็มไทยกลับมา กลับมาเร็วกลับมากลับมาเอาของก่อนเร็ว
ต้องมี
เสียดาย
ต้องเป็นโพชั่นทั้งตัวแล้วเนี่ย
ทำอะไรมา
ต้องเอา เอา เนี่ย โพชั่นทั้งตัว
เอา เอาอะไร
เอาชุด
อ๋อ
โพชั่นทั้งตัวเลย
เปลืองว่ะ กลับมาเก็บชุดแล้วก็ไปเก็บด้วยเอาไปเก็บในบ้าน